พระเจ้าองค์เดียวผู้เป็นสามบุคคล ตามคำสอนในพระคัมภีร์นะครับ เราทราบว่าพระเจ้านั้นทรงมีอยู่องค์เดียวเท่านั้น แต่พระเจ้าองค์เดียวกันนี้ ก็ทรงเป็นสามพระภาคหรือสามบุคคล คือมีพระบิดา พระบุตรหรือพระวาทะ และพระวิญญาณบริสุทธิ์ ซึ่งทั้งสามบุคคลนี้หรือสามพระภาคนี้เป็นพระเจ้าองค์เดียวกันนะครับ และพระเจ้าเองก็ทรงเรียกพระองค์เองด้วยคำว่าเราหรือพวกเราด้วย เราดูในปฐมกาลบทที่ 1 ปฐมกาลบทที่ 1 ข้อ 26 บอกว่า และพระเจ้าตรัสว่าจงให้พวกเราสร้างมนุษย์ตามแบบฉายาของพวกเรา ตามอย่างพวกเรา แล้วก็มีกล่าวต่อไปนะครับ ตรงนี้เราเห็นว่าพระเจ้านั้นทรงตรัสถึงพระองค์เองว่าพวกเรา ก็เพราะว่าพระเจ้านั้นทรงมีมากกว่าหนึ่งในความหมายของพระภาคนะครับ แต่พระองค์เป็นพระเจ้าองค์เดียว พระองค์นั้นเรียกตัวพระองค์เองว่าพวกเรา นั่นคือเพราะว่าตัวพระองค์เองนั้นมีอยู่สามพระภาคในหนึ่งเดียว คือพระบิดาพระวาทะและพระวิญญาณบริสุทธิ์ และพระเจ้าทรงสร้างมนุษย์ตามแบบพระฉายของพระองค์เองซึ่งมีเป็นสาม เราทราบนะครับ ถ้าเราอ่านในพระคัมภีร์เราจะทราบว่ามนุษย์ก็ประกอบด้วย3เช่นกัน คือมนุษย์เหล่านั้นประกอบด้วยร่างกายภายนอก จิตวิญญาณนะหรือจิตใจ แล้วก็วิญญาณนะครับ คือมี body soul แล้วก็ spirit body คือร่างกาย soul คือจิตใจหรือจิตวิญญาณ spirit คือวิญญาณนะ เห็นไหมครับว่าพระเจ้าก็ทรงสร้างมนุษย์ให้มี3เช่นกัน ในธรรมชาตินะครับ ก็มีหลายสิ่งที่เป็น3อย่าง เช่น เวลาก็มี เห็นไหม เวลามีอดีต อดีต ปัจจุบัน อนาคต อดีต ปัจจุบัน อนาคต แม้กระทั่งมิติ 3 มิติก็มีกว้าง กว้าง ยาว สูง เห็นไหมครับ แยกกันไม่ได้ คือเป็นหนึ่งเดียวกัน แยกกันไม่ได้ หรือแม้กระทั่งในทางวิทยาศาสตร์นั้นก็อะตอมประกอบด้วยโปรตอน นิวตรอน อิเล็กตรอน เห็นไหมครับ คือเป็นหนึ่งเดียวที่แยกจากกันไม่ได้ นี่เป็นแค่ตัวอย่างนะครับ ของความเป็น3ในหนึ่งเดียว ซึ่งแยกจากกันไม่ได้ คราวนี้มาดูอีกตอนหนึ่งนะครับ ที่พระเจ้าเรียกพระองค์เองว่าพวกเรา ปฐมกาลบทที่3ข้อ22 ปฐมกาลบทที่3ข้อ22 พระเจ้าตรัสว่าพระเยโฮวาห์พระเจ้าตรัสว่าดูเถิด มนุษย์กลายมาเป็นเหมือนผู้หนึ่งในพวกเราที่รู้จักความดีและความชั่ว บัดนี้เกรงว่าเขาจะยื่นมือไปหยิบผลจากต้นไม้แห่งชีวิตมากินด้วยกัน และมีชีวิตนิรันดร์ตลอดไป ตอนนี้หลังจากที่มนุษย์ทำบาปแล้ว มนุษย์ไม่เชื่อฟังพระเจ้า คือไปกินผลไม้ที่พระเจ้าห้ามไว้ว่าอย่ากิน คือผลไม้จากต้นไม้แห่งความรู้ดีรู้ชั่ว เพราะมนุษย์นั้นอยากที่จะมีปัญญาเหมือนพระเจ้า อยากจะเป็นพระเจ้าเองนะครับ มนุษย์ไม่เชื่อฟังพระเจ้า คือมนุษย์ทำบาปต่อพระเจ้านั่นเอง พระเจ้าเลยตรัสว่ามนุษย์กลายมาเป็นเหมือนผู้หนึ่งในพวกเราเห็นไหมครับ พระเจ้าตรัสถึงพระองค์เองว่าพวกเรา ที่รู้จักความดีความชั่ว แต่มนุษย์เป็นเนื้อหนังนะครับพอมนุษย์รู้จักว่าอะไรดีอะไรชั่วมนุษย์ก็ยังทำบาปก็ยังฝ่าฝืนบัญญัติคำสั่งของพระเจ้าอยู่เหมือนเดิม มนุษย์จึงกลายเป็นคนที่มีบาปแล้วเป็นผู้ที่ไม่เชื่อฟังพระเจ้าแล้วแล้วถ้าเกิดมนุษย์ไปหยิบผลไม้จากต้นไม้ชุดมากินเขาก็จะเป็นคนบาปในร่างกายที่บาป ที่มีชีวิตอยู่ตลอดไปในบาปในความไม่เชื่อฟังพระเจ้า พระเจ้าไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นนะนี่คือความหมายของพระคำตอนนี้นะครับ เราเห็นอีกว่าพระเจ้าตรัสเรียกพระองค์เองว่าพวกเราแปลว่าตัวพระองค์เองนั้นมีมากกว่าหนึ่งมากกว่าหนึ่งพระภาคจริงๆแล้วคือมี3พระภาคนั่นเองแต่อยู่ในพระองค์เดียวกันนะครับ อีกตอนหนึ่งคือในปฐมกาลบทที่11ข้อ7ปฐมกาลบทที่11ข้อ7เป็นเหตุการณ์ตอนที่มนุษย์สร้างหอบาเบลเพื่ออยากขึ้นไปสูงถึงฟ้าสวรรค์ คือมนุษย์มีความเย่อหยิ่งแล้วหลังจากเหตุการณ์น้ำท่วมโลกนะครับ คราวนี้ในปฐมกาลบทที่11ข้อ7พระเจ้าก็จะลงไปทำให้ภาษาของมนุษย์วุ่นวายไป เพราะมนุษย์มีแผนการที่จะอยู่รวมกันเป็นหนึ่งเดียว พระเจ้าตรัสในปฐมกาลบทที่11ข้อ7ว่ามาเถิดให้พวกเราลงไปเห็นไหมครับพระเจ้าตรัสถึงพระองค์เองว่าพวกเรามากกว่าหนึ่งจริงๆมีถึง3พระภาคในองค์เดียวนะครับมาเถิดให้พวกเราลงไปและทำให้ภาษาของเขาวุ่นวายที่นั่นเพื่อไม่ให้พวกเขาพูดเข้าใจกันได้เห็นไหมครับถึงแม้มนุษย์จะพยายามร่วมมือกันพยายามทำอะไรบางอย่างแต่ถ้าพระเจ้าขัดขวางมนุษย์ก็ไม่สามารถทำสำเร็จได้ พระเจ้าตรัสถึงพระองค์เองว่าพวกเรานะครับ คือเป็น3ใน1นั่นเอง เลขตอนนึงนะครับในอิสยาห์บทที่6ข้อ8อิสยาห์บทที่6ข้อ8พระเจ้าตอนนี้พระเจ้ากำลังเรียกอาสาสมัครที่จะไปรับใช้พระองค์ไปประกาศ แก่ชนชาติอิสราเอลนะครับ ในอิสยาห์บทที่6ข้อ8บอกว่า พูดถึงอิสยาห์นะอิสยาห์เขาพูดว่าและข้าพเจ้าได้ยินพระสุรเสียงขององค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสว่าเราจะใช้ผู้ใดไป และผู้ใดจะไปแทนพวกเรา แล้วข้าพเจ้าทูลว่าข้าพระองค์นี่พระเจ้าข้าขอทรงใช้ข้าพระองค์ไปเถิด อันนี้ อิสยาห์ได้ยินพระสุรเสียงขององค์พระผู้เป็นเจ้านะครับตรัส คือพระองค์ตรัสว่าเราจะใช้ผู้ใดไปตรงนี้คำว่าเรานี่หมายถึงไอนะคนเดียวก็คือหมายถึงพระเจ้าตรัสถึงพระองค์เองว่าเป็นหนึ่งเดียวแต่คราวนี้พระเจ้าก็ตรัสด้วยว่าและผู้ใดจะไปแทนพวกเรา คราวนี้คำว่าพวกเราและคือมากกว่าหนึ่งแล้วนั่นคือพระองค์ตรัสถึงตัวพระองค์เองที่มีเป็นสามพระภาคคือพระบิดาพระวาทะและพระวิญญาณบริสุทธิ์นั่นเอง และอิสยาห์ก็อาสาไหมครับ อิสยาห์ว่าข้าพระองค์อยู่ที่นี่ขอทรงใช้ข้าพระองค์ไปเถิด อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับที่แสดงให้เห็นว่าพระเจ้านั้นทรงเป็น3ใน1เดียวแยกจากกันไม่ได้เหมือนเวลาคืออดีตปัจจุบันอนาคตใช่ไหมหรือมิติคือกว้างยาวสูงแยกจากกันไม่ได้ หรือในนิวเคลียสเนี่ยก็จะมีโปรตอนอิเล็กตรอนนิวตรอนซึ่งแยกจากกันไม่ได้คือเป็นหนึ่งเดียวนั่นเอง และพระเจ้าทรงสร้างอีกหลายสิ่งนะครับที่มีเป็นหนึ่งเดียวเหมือนแสงอาทิตย์รังสีเบต้าอัลฟาแกมมา เลขหลายอย่างนะครับในธรรมชาติเนี่ยที่สื่อว่าต้องเป็น3ใน1ที่แยกจากกันไม่ได้ เพราะพระเจ้าของเรานั้นเป็นพระเจ้าองค์เดียวผู้เป็นสามพระภาค และในคำฮีบรูเนี่ยจริงๆแล้วคำฮีบรูนะครับที่เรียกคำว่าพระเจ้าเนี่ยคือคำว่าเอโลฮีม เอโลฮีมนะครับเป็นภาษาฮีบรูซึ่งมีความหมายมากกว่าหนึ่งนะเอโลฮีมเนี่ยถ้าแปลเป็นอย่างอื่นก็คือแปลว่า God ก็ได้คือพระเจ้ามากกว่าหนึ่งเอลคือพระเจ้าหนึ่งเดียวแต่ถ้าเอโลฮีมคือพระเจ้ามากกว่าหนึ่ง นะครับแต่คำว่าพระเจ้ามากกว่าหนึ่งนี่คือพระองค์เป็น3ในหนึ่งเดียว นะเอโลฮีมแม้กระทั่งภาษากรีกคือเทออสเทออสก็เติม s เห็นไหมครับเทออส ภาษาสเปนก็ Dios Dios เติม s คือพระเจ้าของเรานั้นทรงมีมากกว่าหนึ่ง แต่เป็นพระเจ้าองค์เดียวคือเป็นพระเจ้าสามพระภาคในองค์เดียวแม้กระทั่งตอนที่ทูตสวรรค์กล่าวสรรเสริญพระเจ้าว่าบริสุทธิ์บริสุทธิ์บริสุทธิ์เห็นไหมครับทูตสวรรค์ก็กล่าว3ครั้งว่าบริสุทธิ์บริสุทธิ์บริสุทธิ์ถ้าเราอ่านหนังสือวิวรณ์นะครับ เราก็เห็นว่าเห็นไหมทูตสวรรค์ก็สรรเสริญพระเจ้าผู้เป็น3ใน1คือพระเจ้าพระบิดาพระวาทะและพระวิญญาณบริสุทธิ์ทั้ง3พระภาคหรือทั้ง3บุคคลเนี่ยเป็นพระเจ้าองค์เดียวกันนะครับ นั่นคือพระเยซูคริสต์เนี่ยแหละทรงเป็นพระเจ้า องค์เดียวกันกับพระเยโฮวาและพระวิญญาณบริสุทธิ์ด้วยนะครับ ขอพระคุณและสันติสุขสถิตอยู่กับพี่น้องทุกท่านในพระเยซูคริสต์นะครับ